วันนี้ลุงแดงจะมาทำเมนูแกงบะหนุนใส่ดูกหมูนะครับ ไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ต้มบะหนุนก่อนนะครับ กับจิ๊นต้มตวยกั๋นเลย บะหนุนจะได้เปื่อย จิ๊นก็ได้เปื่อย ต้มไว้นี่แล้วไปตำพริกกั๋นเลย มา เฮามาตำเครื่องกั๋น หอมแดง หอมขาว พริกจินดาแดง พริกแห้ง กะปิ รากผักชีนะครับ เดือดได้ตี้แล้วไปหาผ่อบะหนุนกั๋น มันเปื่อยแล้ว ก็ใส่พริกลงไปนะครับ ผงนัว ผงปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรส ปิดไว้ก่อนนะครับ ตี้แล้วก็ใส่มะเขือส้มไว้นะครับ ผักปูลิงหรือผักแคนะครับ ผักละ สุกแล้วไป ตักใส่ถ้วยกั๋นเลย ตักใส่ถ้วยแล้วไป เอามากิ๋นกั๋น มา กิ๋นข้าวตอนแลงกั๋น แกงบะหนุนใส่ดูกหมู ลำแต๊ๆ